สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาเจอช่องนุ้งนิ้ง KJ Channel อีกแล้วนะคะ เป็นช่องที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยว แล้วก็ไปกิน วันนี้เราจะมากินอะไรกันนั้น เราไปชมกันเลย และเพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วว่า มันคืออะไร ไม่ต้องเฉลยนะคะ เพราะเฉลยตั้งแต่ต้นแล้ว นั่นก็คือ ปั้นเปานั่นเอง ร้านปั้นเปานะคะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ ที่อยู่ตรงรั้วหน้าบ้านของเขาเลย นี่คือรายการเมนูอาหารและราคาที่ย่อมเยานะคะ มีเยอะมาก มีทั้งซาลาเปา ขนมจีบ มันโถ ใครชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ อย่างในถาดนี้นะคะ ก็มีซาลาเปาทั้งไส้ มันม่วงนะคะ สีม่วงๆ ลูกมันม่วงนะคะ มีมันโถที่เขาหยิบไปเมื่อกี้ แล้วก็มีไส้หมูแดง ไส้ หมูธรรมดา หนิงชอบกินไส้หมูแดงนะคะ แล้วก็มีไส้หมูแดงไข่เค็ม โอ้ยมีไส้เยอะมากจนเลือกไม่ถูกนะคะเพื่อนๆ แต่ก็เลือกไปอย่างละลูก อย่างละนิด อย่างละหน่อย พอกุ้มกิ่ม พอกินแบบคำๆนะคะ วันนี้เราจะกินไม่เยอะใช่ไหมคะ หรือว่า เอ๊ะ ยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะกินอะไรกันบ้าง แล้วก็ชี้สั่งไป บอกแม่ค้าเขา เอาขนมจีบด้วยนะจ๊ะ เนี่ย ที่เห็นเห็นหยิบไปมีแต่ซาลาเปาใช่ไหม แต่ที่จริงสั่งขนมจีบด้วยนะจ๊ะ จะกินกันหมดหรือไม่ นั้นไปชมกันนะคะเพื่อนๆ นี่คือสิ่งที่เราสั่งมา มีหมูสับ แล้วก็มีหมูแดง แล้วก็มีมันโถนะคะ แล้วมีขนมจีบ แล้วเกี๊ยวซ่าเขาก็มีด้วยนะคะ ก็สั่งมาน่าทานมากๆ และก็เอามานั่งกินที่ร้านซูชิ 10 บาทนะคะ เรายังไม่พอแค่นี้ เรามีสั่งซูชิมาอีกนะคะเพื่อนๆ นี่คือซูชิ และซาลาเปา ขนมจีบ แล้วก็เกี๊ยวซ่า เราสามารถสั่งอีกร้านหนึ่งมากินอีกร้านได้ เพราะร้านเขาใจกว้างมากๆนะคะ แล้วก็มานั่งกินกัน ไม่รู้ว่าคืนนี้จะย่อยหรือเปล่า จะนอนหลับกันไหมนะคะ ยังไงก็ ขอบีเนื้อข้างในให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือหมูแดงนี่ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ คลิปนี้อาจจะสั้นๆนิดนึง นี่เอาการเบิร์นปลาแซลมอน แล้วก็ชีสนะคะ มาให้เพื่อนๆดู น่าทานมากๆ ก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เพราะว่าเรายังไม่ไปไหนกัน เราจะมามีความสุขด้วยอาหารด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย